นววัฒนทรัพย์ประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International นะคะ คุณพวรรณ์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนงวดีและคุณธัญมัยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ทั่วโลกรอคืนนี้นะคะ ตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐทองมันจะออกไปหน้าไหนได้บ้างคะคุณพวรรณ์
จริงๆ ตัวเลขคืนนี้น่าจะเป็นตัว drive ให้ราคาทองคำเนี่ย
อือหือ
เห็นทิศทางที่ชัดขึ้นนะคะ
อือหือ
โมเมนตัมณตอนนี้เนี่ยเหมือนทองคำเนี่ยจะพยายามขึ้นแต่ขึ้นไม่ผ่าน เพราะว่าตั้งแต่ต้นสัปดาห์ไปทำ high ที่ 1,903 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หลังจากนั้นก็ถูกเทขายลงมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะลงมาทำ low ที่ 1845 8 1884 rebound กลับขึ้นไปได้ ก็ไป test ไม่เกินแถวนั้นได้ max ที่เมื่อวานนี้คือ 1898
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเองวันนี้ให้จับตามองค่ะว่า ถ้าทองคำมีแรงซื้อกลับเข้ามา แล้วสามารถยืนเหนือ 1890 ได้ แล้วก็กลับขึ้นไป test แล้วสามารถผ่าน 18 1903 ได้
อือหื
ทองคำมีโอกาสไปต่อ
อ
ไปต่อก็ยังมีอีกด่านหนึ่งคือ 1916 ซึ่งเป็นด่านสุดท้ายที่เป็น high ของเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว สองด่านนี้เป็นหลักค่ะ ถ้าผ่านขึ้นไปได้ อนาคตทองคำสดใสค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าไปไม่ผ่าน
อืม
เรามาดูแนวรับค่ะ หลุดจาก 1884 รับถัดไปอยู่ที่ 1875
ค่ะ
อืม
จนถึง 78 หลุดลงมา 1865 แล้วก็สุดท้ายคือ 1855 1855 นี่คือตอนเส้นที่เบรกเส้นGolden Cross ขึ้นมาได้
ค่ะ
ก็คือมันมี Dead Cross เมื่อสัก2เดือนที่แล้ว แล้วก็กลับมามี Golden Cross คือเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันตัดกับ 50 วันมันเบรกผ่านขึ้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นเองถ้าหลุดจุดนี้ไปต้องใช้ความระมัดระวังแล้วค่ะ
อือหือ
อาจจะต้องดูแต่ใน long term เราก็ยังกลาง term long term เรายังมองทองคำเป็นขาขึ้น แต่อาจจะหลุดเพราะนั้นอยู่ที่วิจารณญาณนักลงทุนว่า
อืม ค่ะ
การซื้อเฉลี่ย สมมติว่าหลุดตรงนี้เราบอกเราจะซื้อเฉลี่ยแล้วรอขายข้างบนเนี่ย เฉลี่ยด้วยปริมาณน้อยๆ เพราะว่ารอจนเส้นสุดท้ายถ้า ไม่หลุด 1855 หรือยืนอยู่เหนือ
อืม
1845 ได้ อันเนี้ยโอเค เริ่มจะเป็นโมเมนตัมที่ดี
อืม
น่าจะกลับขึ้นมา ได้ แล้วก็มา test high อีกครั้งหนึ่ง แต่หลักๆให้นักลงทุนดูค่ะขอดัชนี Core PCE วันนี้
อือฮึ
ECB วันนี้นโยบายทางด้านการเงินเป็นยังไง
อืม
ค่ะ
แล้วก็ตัว jobless claim อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งสัปดาห์ที่แล้ว ที่ 380,000 ครั้งนี้คาดการอยู่แค่
ค่ะ
370,000 เอง
อือฮึค่ะค่ะ ใน
จะเป็นยัง ไงเพราะฉะนั้นสามตัวนี้เป็นหลักเชื่อว่าตั้งแต่
ค่ะ
6:30 ลงไปเย็น
อา
ตัวเลขจะไป
โอ้โฮ
ถ้านักลงทุนชอบตรงที่แกวดเนี้ยจะได้เห็นวันนี้ค่ะ
หลายข่าวเหลือเกินแล้วก็จริงๆตลาดก็ยังเปิดสำหรับ คนที่เล่น Futures อยู่ด้วยนะคะมีคำแนะนำยังไงบ้างไหมคะเพราะ ว่าถ้าเก็งผิดทางมาทีน่าจะเสียหายหนักอยู่เหมือนกัน
Future จริงๆแล้ว ถ้านักลงทุนที่ short มาเนี่ยถือว่าจังหวะที่จะ
ค่ะ
ช้อนทำกำไรแต่ถ้านักลงทุนที่ long ลง มาอยู่ที่ว่ากระเป๋าใครหนักได้แค่ไหนนะคะ
อืม
ถ้า worst case จริงๆแล้วเนี่ย เรามองได้ถึง1820ด้วยซ้ำถ้ามันหลุดเพราะว่าอันนี้ก็คือจุดแนวต้านแนวรับแต่ละจุดตามชาร์ตนะคะถ้ามันหลุดแต่ละจุดที่ดิฉันกล่าวมาเนี่ย
โอ้โฮ
รับสุดท้ายน่าจะเห็น1820อยู่ที่ดิฟแค่ไหนแต่เชื่อว่ามีโอกาสที่จะ
อืม
rebound กลับขึ้นมาได้เพราะว่าในระยะ ใกล้เนี่ยยังไม่เห็นทรายอื่นๆที่จะมากดดันราคาทองคำนอกจากตัวเศรษฐกิจทั่วไป นะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยแรงซื้อมันยัง
อือฮึ
เห็นอยู่มันยังมีพอลงย่อมาปุ๊บก็ค่อยๆดีดขึ้นมาเพียงแต่ว่าการขึ้นใน รอบ อาทิตย์นี้
ค่ะ
มันไม่ sharp เหมือน เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเพราะอาทิตย์ที่แล้วพอลงปุ๊บมัน
อืมฮึ
sharp แรงซื้อมัน กลับเข้ามาค่อนข้างดีแต่ อาทิตย์นี้แรงซื้อ กลับเข้ามาจะมาอย่าง ค่อยเป็นค่อยไป เพราะฉะนั้นเองเนี่ยแนวต้านมันจะหนืดนิดนึง
อือฮึ
หลักๆก็กรอบมาจากตัวเลขที่มันดีขึ้น แล้วก็ ตัว US ดอลลาร์ที่ค่อนข้างที่จะแข็งลงมานะคะ
ค่ะ อืมค่ะคุณพวรรณ์ช่วงนี้ SPDR เคลื่อนไหวอย่างไรบ้างคะ
SPDR สัปดาห์นี้ก็ยังเป็นเน็ต ซื้อนะคะ
อืม
4-5 ตันนะคะ
ค่ะ
ก็ ก็ถือว่าทรายก็ยังดีตั้งแต่ต้นสัปดาห์จนถึงปัจจุบันซื้ออยู่ประมาณ 5.8 ตัน ก็ถือ
อืม
ว่าทรายยังดีอย่างที่บอกอะค่ะ mid term long term ยังมองเป็นเทรนขาขึ้น แต่ในระยะใกล้เนี่ยดัชนี ตัว ปัจจัยทางเทคนิคเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ overbought เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่มีการย่อลงมาก็ทำให้ตลาดค่อนข้าง healthy มีการซื้อแล้วก็กลับขึ้นมาขายใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืมค่ะขออนุญาตถามรับและต้านเป็นทองไทยด้วย ค่ะคุณวันคะ
ค่ะ
ค่ะแล้ว ถ้าที่ปัจจุบันเนี่ยนะคะอยู่ที่1886เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 27,700นะคะ
ค่ะ
รับถัด ไปเนี่ยอยู่ที่11875อยู่ที่ 27,650 บาท 1,857อยู่ที่ 27,400 บาท
อือฮึ
แล้วก็ 1,845 อยู่ 27,250 บาทเพราะฉะนั้น above ใกล้ๆ 27,000 ก็ถือว่าเป็น จุดที่น่าจะทยอยเข้า
ค่ะ
จุดที่น่าจะทยอยออกก็อยู่ที่
ค่ะ
27,000 ปลาย ปลาย 28,000 28,350 บาทเป็นจุดที่ทำกำไร ระยะสั้นออกมาได้ค่ะ
อือหือได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณ มากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ